สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Rock นะครับนี่นะครับทาง Discord ของ Crypto Rock ก็มีการจัด เสวนานะครับเกี่ยวกับเรื่องฟาร์มใหม่ที่จะเข้ามา 4 ฟาร์มนะเพื่อนๆนะก็มีฟาร์ม Lumber ใช่ไหมมี Marble นะครับแล้วก็มี Fire Letter นะแล้วก็ตัว Marble ตัว Metal Plate นะฮะ ซึ่ง 4 ฟาร์มใหม่นี้นะครับส่งผลกระทบอะไรบ้างนะครับก็จะมีการปรับลดตัวคูณนะฮะของฟาร์มเก่านะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในประกาศของ Official ได้นะฮะว่าแต่ละฟาร์มเนี่ยโดนปรับลดตัวคูณอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็ สำหรับ ประเด็นนะผมยกตัวอย่างก็คือที่เราถกกันนะอย่างเช่น มีฟาร์ม NFT อยู่ 2 ฟาร์มนะครับซึ่งฟาร์ม NFT เนี่ยถือว่าเป็นฟาร์มที่เกิดจากการ ลงทุนนะ ลงทุนไปกับ NFT นะครับ เพื่อที่จะได้ผลตอบแทนกลับคืนมานะครับอันนี้ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่อง Passive Income Active Income นะครับผมขออนุญาต เล่าถึงเรื่องเมื่อวานนี้นิดนึงนะเผื่อเพื่อนๆที่สนใจสามารถกลับไปดูตัว ไลฟ์ย้อนหลังได้นะครับ การปรับลดตัวคูณของฟาร์ม NFT ที่โดนผลกระทบจะมีอยู่ 2 ฟาร์มนะเพื่อนๆนะก็คือจะมีตัว Teardrop นะครับกับตัว Bubble นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตัวคูณของทั้ง 2 ฟาร์มนะอยู่ที่ 4 นะครับ นะฮะ ตัวคูณของรางวัลนะฮะอยู่ที่ 4 นะครับ จะถูกปรับลดลงเหลือ 3 นะครับซึ่งการปรับลดนะครับในครั้งนี้นะ จะกระทบกับฟาร์ม NFT 2 ฟาร์มนี้นะครับในส่วนของฟาร์มอื่นยังไม่ถูกผลกระทบนะครับเพื่อนๆที่เป็นฟาร์ม พืชผักผลไม้นะฮะ tomato corn cabbage แครอทนะ ยังไม่โดนผลกระทบนะครับยังคงเป็นการคูณในรูปแบบนี้อยู่นะครับยังคงเป็นการคูณในรูปแบบนี้อยู่นะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะไปเข้าเรื่องในส่วนของ ทีนี้พูดถึงไลฟ์นิดนึงนะครับ เมื่อวานนี้ก็มี คุณวูดดี้นะครับมีป่าเบิร์ดนะมีคุณรุตนะครับแล้วก็เพื่อนๆในแชทนะครับใน community ที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับเป็นการสนทนาที่ผมว่าได้ทั้งความรู้นะครับแล้วก็ได้ถกได้เห็นความคิดเห็นต่างๆของเพื่อนๆนะผมชอบนะในลักษณะของการสนทนาที่มี การแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายนะครับเราสามารถที่จะเห็นมุมมองต่างๆที่บางครั้งเนี่ยเราก็คาดไม่ถึงคิดไม่ถึงเนาะบางทีการที่ได้มาถกกันอย่างเงี้ยนะฮะผมชอบนะผมอาจจะพยายาม ถ้ามีโอกาสนะอยากจะจัดอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องลองดูนะอาจจะไปเชิญคุณปอนมาบ้างนะเชิญพี่บอยนะเชิญคุณหัวหน้าคุณบอสนะครับหรือว่าท่านอื่นๆนะที่มีความชำนาญหรือความถนัดคือเราอยากเห็นหลายๆมุมมองฮะนะครับในหลายๆผู้เล่นหลายๆรูปแบบนะที่แบบ แต่ละคนก็มีวิธีการเล่นที่หลากหลายนะครับเราก็อยากจะได้รับมุมมองต่างๆนะครับต้องขอบคุณมากๆที่มาเมื่อวานมาร่วมกันแต่ต้องขอโทษเพื่อนๆนะที่เมื่อวานนี้ตัววิดีโอไลฟ์นะผม เปลี่ยนเครื่องมือนะในการทำ live stream แล้วก็ config ต่างๆนะฮะมันก็เลยทำให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องของเสียงไมค์ที่ ความจริงคุณวูดดี้เขากำลังสนทนากับผมอยู่แหละนะยาวประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูก็ได้มันจะมีตัวแชทที่เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นเนาะแล้วก็มี คุณวูดดี้มีป่าเบิร์ดนะแล้วก็มีคุณรุตมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะฮะส่วนผมเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตก็คือรอตบมุกใส่กองอย่าง <laughs> นะครับ นะครับหยอกๆกันไปนะครับก็ลองไปดูนะถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะผมว่ามีประโยชน์นะครับลองไปย้อนดูนะครับตัวไลฟ์นะนานๆทาง Crypto Rock จะไลฟ์ออกไปทีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ passive income active income ซึ่งผมว่าเพื่อนๆน่าจะเรียกว่าคุ้นเคยได้ยินกันบ่อยนะครับ ทีนี้ผมจะลองมาเปรียบเทียบกับเกม Morning Moon Village อ่ะโอเค หลายๆท่านก็อาจจะพอเปรียบเทียบได้แหละ จับได้ว่าไอเนี่ยมันเป็นการทำรายได้แบบ passive นะ เป็นการทำรายได้แบบ active นะ แต่ทีนี้ผมก็คลิปนี้จุดประสงค์คือก่อนที่เพื่อนๆจะลงทุนอะไร ไปเนี่ยมันมีอะไรที่ควรจะต้องระวังบ้างนะครับอ่ะก่อนอื่นนะเผื่อว่าเพื่อนๆบางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่า active income คืออะไร passive income คืออะไรนะครับอ่ะขออนุญาตอ้างอิงไปยังเว็บไซต์นี้นะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะพอเป็นมาช่วยสรุปได้นะครับ ก็เลยยกตัวอย่างเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะ Active Income นะครับคำก็บอกกันตรงๆอยู่แล้วนะครับ ว่าคือเพื่อนๆต้อง Active เพื่อนๆต้อง Active เพื่อให้เกิดรายได้ ให้ก่อรายได้ขึ้นมา อารมณ์ก็คือว่าเหมือนกับเนี่ยนะฮะเป็นเงินเดือนประจำเป็นงานประจำที่เราทำอยู่นะครับค่าจ้างแรงงานค่าคอมมิชชั่นโบนัสซึ่งเกิดจากการที่เราทำงานนะครับเกิดจากการที่เราทำงานประจำหรือทำงานอยู่เรื่อยๆนะครับต้องออกแรงต้องออกเรียกว่าต้องออกแรง ต้องใช้เวลานะครับ อยู่เรื่อยๆนะส่วนมากจะต้องใช้เวลาเพื่อให้ได้รายได้มานะครับ ทีนี้แล้ว passive income คืออะไรนะครับ passive income เนี่ยนะครับมันจะเป็นในรูปแบบลักษณะของการที่เราไม่ต้องลงแรงลงเวลาตลอดเวลา อาจจะลงไปครั้งหนึ่ง สองครั้งไม่ได้ถี่ไม่ได้บ่อย นะครับทำ ทิ้งไว้ แล้วก็มีรายได้เข้ามาได้ นะครับเขาก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น เป็นบำเหน็จบำนาญนะฮะเพราะว่า เกษียณอายุไปแล้วนะครับหรือลาออกก่อน อายุราชการก็จะมีบำเหน็จนะอะไรอย่างเงี้ยหรือเบี้ยผู้สูงอายุอะไรต่างๆ ก็จะเป็นรายได้ที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับถ้าเราอยู่ได้ตามเงื่อนไขนะครับของข้าราชการอะไรต่างๆนะครับ ดอกเบี้ยที่ได้จากการฝากเงิน ดอกผลต่างๆนะครับจากกองทุนตราสารหนี้กองทุนทั้งหุ้นต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศอะไรต่างๆนะครับ รวมถึงนะครับ การที่เราเอา NFT เนี่ยไป stake นะอันนี้คือเริ่มไปเทียบกับ ทาง Morning Moon Village นะนะฮะก็จะเหมือนกับการ stake NFT เหมือนกับเราฝากเงินนะเพราะว่าเราลงทุนกับตัว NFT ใช่ไหมเพื่อนลงทุนกับ STEM นะฮะแล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมานะครับอันนี้ก็เป็น passive income เหมือนกันนะครับ อ่ะถัดมาเป็นรายได้จากลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญา อย่างเช่นการเขียนบทความเขียนหนังสือ เขียนกี่ที เขียนครั้งเดียว ขายได้ไปในระยะยาว นะครับอ่ะนะครับเพลงอย่างเงี้ยอ่ะเพลงไหนดังๆนะ กินค่าลิขสิทธิ์ตั้งแต่สมัยโอ้กี่สิบปี 20 ปี 30 ปีก็ยัง เรียกว่า หารายได้ได้อยู่ นะครับ การดูการทำคลิปบน YouTube นะฮะแต่อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆนะว่าสำหรับคลิปของทาง Crypto Rock นะ มันจะออกแนวเป็น Active Income ครับเพื่อนๆเพื่อนๆลอง มองดูในเรื่องของเกมนะ เกมเนี่ย มันจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะพัฒนาไปเรื่อยๆ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำคลิปมันจะออกในแนวลักษณะที่ว่าต้องตามเกมให้ทันในเรื่องนั้นๆบางทีอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะฮะเราก็ต้องคอยทำอยู่เรื่อยๆ ต้องคอย active อยู่เรื่อยๆนะฮะมีอันนี้มาใหม่เราก็ต้องทำพอทำเสร็จมันก็กลายเป็นเรื่องอาจจะเก่าหรือมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาจจะล้าสมัยไปแล้ว คลิปที่ล้าสมัยไปนะครับ มันก็จะ ยอดวิวหรือคนดูมันก็จะน้อยลงนะครับ มันก็อาจจะทำให้ไม่สามารถสร้างรายได้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปที่เรียกว่า มันก็เหมือนเพลงนะ คือผมกำลังจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าคลิปที่สามารถสร้างรายได้ได้แบบยั่งยืนยืนยาว ก็ ต้องเป็นคลิปในลักษณะเป็นแนวที่ว่าไม่ขึ้นอยู่กับยุคสมัย อันนี้เป็นการให้ไอเดียเพื่อนๆนะเผื่อเพื่อนๆมีไอเดียอยากจะทำบ้าง อยากจะ สร้างรายได้หรืออะไรต่างๆนะอะไรที่ไม่ยึดติดอยู่กับยุคสมัย ไม่ยึดติดอยู่กับการเปลี่ยนแปลงนะครับมักจะอยู่ได้นานกับเกม Morning Moon Village นะครับเรื่องของ Active Income Passive Income เราเทียบกันได้ยังไงนะครับ ถ้าจะเทียบกันให้ง่ายๆนะครับก็คือการที่ Active Income ของเกม Morning Moon Village ก็คือว่าการที่เพื่อนๆจะต้อง ใช้เวลาอยู่กับเกม มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราต้องใช้เวลาอยู่กับเกม การเข้าป่าฮะ การเข้าไปล่าบอสนะครับ การเข้าไป หาของ drop ต่างๆนะครับ การหาไม้หาหินนะครับ หาเม็ดม่วง หาเม็ดทองนะครับ หาอุปกรณ์ตีบวก นะครับ การที่เรา จะต้องเข้าป่า เพราะว่าหินเนี่ยนะฮะมันจะ คืนให้เรา Lodestone นะตัว Lodestone นะจะเกิดขึ้นมาทุกๆ2ชั่วโมง นะครับ2ชั่วโมงเราจะได้1หิน1วันเราจะได้12 Lodestone นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือ active เราจะต้อง active นะฮะ เพื่อสร้างรายได้ จากการที่เราได้ของ drop จากบอสจากการที่เรา ไป หาไม้หาหินมาลงฟาร์มเมล็ดต่างๆเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับการตกปลานะครับทั้งหมดนี้เป็น active income นะครับเพราะว่าเพื่อนๆต้องใช้เวลาอยู่เกมค่อนข้างเยอะและถ้าไม่อยู่กับมันมันไม่สร้างรายได้ให้และถ้าไม่อยู่นานๆมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะคือเหตุการณ์หินล้นนะเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะอันนี้ก็คืออยากจะเตือนเพื่อนๆนะว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาในการเล่นเกม นะครับ การลงทุน สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆลงทุนทำอาวุธไปแล้วนะทำอาวุธทำเจมนะเปิดสล็อตครบเลยนะครับแต่เพื่อนๆไม่มีเวลาในการที่จะเล่นเกม อันเนี้ย เพื่อนๆต้องวางแผนดีๆ นะครับเพราะว่าถ้าลงทุนไปแล้วต้องใช้ให้คุ้มนะครับ เพื่อนๆลงทุนกับเสื้อคลุมลงทุนกับเจมลงทุนกับอาวุธต่างๆนะครับ เยอะนะฮะหลายบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆต้องมีเวลา ในการเล่น ต้อง active ฮะ นะครับ ก็อย่างล่าสุดนะครับพี่พงษ์นะฮะไม่หลับไม่นอนมา5วันแล้วนะเพื่อนๆนะ <laughs> หลังจากที่เขาได้เสื้อคลุมมาใหม่นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับเรียกว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เกมเนี่ยพยายามที่จะอย่างน้อยนะเพื่อนๆลองวางแผน12หินต่อวันใช่ไหมนะครับอย่างน้อยเนี่ยเล่นเพื่อดึงเวลาไม่ให้หินล้นเหมือนผมเนี่ยนะครับไม่มีเวลาจริงๆมันล้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตแบบไหนเพื่อนๆมีเวลาให้กับเกมแค่ไหนนะครับอย่างผมนะฮะโอเคผมก็มีเวลาให้กับเกมประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องมีเวลาในการโอเคอย่างเนี้ยอย่างเช่นผมจะต้องมาทำคลิปเนาะนะครับผมจะต้องไป ดูแลเรื่องอื่นๆดูแลลูกดูแลครอบครัวดูแลอะไรต่างๆซึ่งอาจจะไม่เวลาให้กับเกม มากนักนะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า Active Income เหมาะกับผมไหมนะครับ ผมก็บอกได้เลยว่า ไม่เหมาะสักเท่าไหร่ไม่เหมาะสักเท่าไหร่แล้วแบบไหนล่ะที่เหมาะกับผมนะครับแบบไหนล่ะที่เหมาะกับผมก็จะเป็นการทำ passive income ให้เกิดดอกเกิดผลขึ้นมาจากเกม Morning Moon Village นะครับแล้ว passive income จาก Morning Moon Village ได้มาได้จากอะไรนะเพื่อนๆนะครับ ก็ได้มาจากการที่ผมบอกเพื่อนๆไปก่อนหน้าคือว่าการที่เรา นำ NFT มา stake การลงทุนด้วยการซื้อ STEM มาลงที่ฟาร์มนะครับแต่ผมต้องเตือนเพื่อน นะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับ ความเสี่ยงมีอะไรบ้างฮะหนึ่ง นะครับอ่ะก็พูดกันไปตรงๆนะครับ หนึ่งนะฮะเกมแตก นะครับสอง นะครับเรื่องของราคาเหรียญ ขึ้นขึ้นลงลง นะครับสาม เรื่องของค่า impermanent loss นะครับที่เวลาที่เพื่อนๆถอน STEM ถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจเรื่องนี้นะเพื่อนๆอย่าเพิ่งลง STEM อย่าเพิ่งซื้อ STEM เด็ดขาดนะผมบอกไว้ก่อน นะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจเรื่องของค่า impermanent loss นะครับเพื่อนๆต้องไปศึกษาให้กระจ่างก่อนผมมีคลิปอยู่นะครับลอง search ดูนะครับในช่องนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยก็ได้นะฮะให้เพื่อนๆศึกษาก่อนต้องเข้าใจเราจะลงทุนอะไรนะฮะเราต้องเข้าใจสิ่งนั้นก่อนแม้แต่การที่เพื่อนๆจะ ซื้อตัวล็อกกี้ล็อกกี้ออสซี่ออสซี่ก็ตามนะครับต้องเข้าใจนะว่า มันจะก่อเกิดให้เพื่อนๆเนี่ยเกิดรายได้เท่าไหร่เพื่อนๆลงทุนเท่าไหร่นะครับแล้วจะคืนทุนเมื่อไหร่นะครับแล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเขาปรับลดตัวคูณนะของฟาร์ม ตัว Teardrop กับตัว Bubble โอเคถ้าเพื่อนๆไม่ได้ลงฟาร์มนี้ นะครับก็ไม่มีผลกระทบไปลงฟาร์มผลผลิตผลไม้นะครับก็ยังไม่ได้ถูกปรับลดตัวคูณแต่ถามว่าอนาคตมีสิทธิ์ปรับลดไหม มันก็มีใช่ไหมฮะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมีความเสี่ยงครับเพราะฉะนั้นการลงทุนอะไรนะเพื่อนๆต้องดูว่าเพื่อนๆรับความเสี่ยงนั้นไหวไหม นะครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์ บางอย่างที่ไม่คาดฝันคาดคิดเกิดขึ้นเพื่อนๆรับได้ไหมเพื่อนๆนะครับเขาจะมีอย่างที่แบบสมมุติว่าใน Bitkub นะ Bitkub Exchange ใช่ไหมเขาจะมีการทำรีวิวทุกปีนะครับเนี่ยอย่างผมก็เพิ่งทำไปเขาก็จะถามว่าคุณรับความเสี่ยงได้แค่ไหนถ้าราคาเหรียญมันลงต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วคุณจะรู้สึก panic นะครับแล้วก็คุณสามารถขาดเงินมองเห็นเงินหายไปเงี้ยคุณรู้สึกยังไงกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็จะประเมินออกมาว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถรับความเสี่ยงเหมาะกับตลาดของคริปโตเคอเรนซีมากน้อยแค่ไหน นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากเตือนเพื่อนๆให้ได้คิดก่อนนะครับก่อนที่จะลงทุนหรือทำอะไรลงไปนะครับ โอเคนะครับก็คือพูดถึงเรื่อง Active ไปแล้วนะที่ถ้าเรื่องของ Active อย่างที่ผมเตือนไปก็คือว่าก่อนจะลงทุนเรื่องอาวุธเพื่อนๆดูเวลาของเพื่อนก่อนเพราะมันจะต้องเราต้องใช้เวลา นะครับเพื่อนๆมีเวลาเล่นไหม เนี่ยอย่าทำเหมือนผมไงคือลงทุนไป เยอะพอสมควรละลงทุนไปเยอะคือผมต้องทำคลิปแหละที่ผมลงทุนเนาะก็คือผมต้องทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูได้เห็นนะอะไรอย่างนี้นะแต่คือความจริงเนี่ยการลงทุนแล้วเป็น active income ไม่ค่อยเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของ Crypto Rock เท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าหินล้นเนี่ยหลาย ID เลยนะ <laughs> หินล้นหลาย ID เลยนะครับไม่มีเวลาเล่นคือพอบทจะเรียกว่าฟิตเล่นนะก็ฟิตแต่พอผ่านไปได้ประมาณ2วัน3วันปุ๊บมันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรเข้ามานะฮะที่ทำให้เราจะต้องไป ดูแล ชีวิตตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันก็ต้องพักเรื่องเกม ซึ่งเป็นเรื่องรองนะไว้ก่อนอะไรเงี้ยเราก็ต้องเรียงลำดับความสำคัญ priority ของชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นจะลงทุนอะไรไม่ว่าจะเป็น active income นะหรือเป็น passive income ก็ตามนะฮะ ฝากไว้ให้เพื่อนๆนะฮะว่าต้องศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนทุกครั้ง นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็วันนี้นะครับ ขอเตือนนิดนึงตอนนี้ ทาง Crypto Rock ได้ ประกาศรางวัลผู้โชคดีได้รับ bingo ticket 100 ticket นะยังเหลืออีก ประมาณ 4-5 ท่านนะยังไม่มาแสดงตัวนะครับเข้าไปเช็คที่ Discord ได้นะว่าเบอร์เลขท้ายของเพื่อนๆนะในห้องของ Holder นะฮะว่าตรงกับเลขท้ายของบัตร Crypto Rock NFT Ticket ที่เพื่อนๆถือหรือเปล่าถ้าตรงนะครับเปิด ticket ซับในห้อง support มารับรางวัลแจ้งผมมาพร้อมกับแคปภาพนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเราจะมีจัดกิจกรรมนะครับมีเกมให้เล่น3เกมนะเพื่อนนะ Lumber Royale นะฮะแล้วก็เกมเตะบอลนะครับแล้วก็เกม Morning Moon Village แบบไม่ burn หินนะครับ เป็นเกมอะไรนะครับรับรองว่า ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะเจอกันนะฮะแล้วจะรู้ว่านะครับ <laughs> เกมมันสนุกแค่ไหนครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ